สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะมื้อนี้ ฮ่าทักทายพี่น้อง <laughs> ถอนหายใจเฮ็ดหยัง ตอนนี้ เขาเดินทางมาได้ประมาณ กายครึ่งทางแล้วพี่น้อง น่าจะ วันนี้เดินทางสามร้อย สามร้อยห้าสิบห้าโลนี่ล่ะถ้าจำบ่ผิด สามร้อยห้าสิบห้ากิโลนะคะ จาก อ่าบ้านเชียงยืน อุดรธานีนะคะ ไปงานอยู่ที่ อ่า อำเภอปทุมราชวงศา ตำบลอิหยังปะล่ะจำชื่อตำบลบ่ได้ ปทุมราชวงศา งาน บ้านเบิ้ลปทุมราช ครับพี่น้อง มื้อแลงอยู่บ้านเบิ้ลปทุมราช วันนี้ถือว่า เดินทางไกลค่ะ เลิกดึกแล้วก็เดินทางไกล โอ้ยแดดแดดเริ่มแยงตาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบเอ็ดนาที ตอนตอนพี่น้องเห็นคลิปเนี่ยอาจจะเห็นสวยๆเด้อแต่ว่าตอนตอนนี้นะประมาณหกโมง หกโมงสิบเอ็ดนาที กับระยะเวลากับระยะทางอีกร้อยสามสิบห้ากิโล ตอนนี้มาเดินทางมาแล้วสองร้อยกว่าโล จอดปั๊มเดียว จอดปั๊มเดียวแต่งแต่อยู่กุมภาวา ฟังนั่นฟังนี่มาเรื่อยๆพี่น้องฟังมานำทาง ชีวิตคือการเดินทาง เพลงอัน เพลงของเสียงอีสานแม่นอีหลีเด้ ชีวิตสัญจรกินนอนบนรถพวกเราทั้งหมดเอารถเป็นบ้าน ตกกลางคืนลุกขึ้นทำงานส่วนกลางวันนั้นคือยาม หลับนอนพูดละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้อง เบิ่ง ติดตามว่า ระหว่างการเดินทางนี่เรา ทำอะไร เราเฮ็ดหยังแหน่ เราแวะไสบ่ เราสิไปพักไสจั่งซี้ เนาะ ไปเดินทางกันค่ะ เดินทางต่อ เดินทางต่อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราถึงไอ้นี่แล้วนะ อ่าแยกห้วยเม็ก แยกห้วยเม็ก มันสิพาเรา เราลัดไปไสแหน่บุ เดี๋ยวไปตามดูว่าเราจะไปอะไรยังไงที่ไหนบ้างนะคะ ตอนนี้มีมีรถของเจ๊น้ำหนึ่งคันออกหน้าเพื่อน ตามหลังด้วยรถทุบตับไก่ทอง แล้วก็ตามท้ายของทุบตับไก่ทองเป็นรถของเอ็มออน <laughs> เดินทางนำกันสามขั้นพี่น้องไป โอ้ยก็อยากใส่บาตรแท้เห็นเพิ่นใส่บาตร สาธุสาธุแค่คิดก็ดีแล้ว สาธุสาธุ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันก่อนค่ะ เรื่องเราตีเยอะขึ้นแล้วไปแทะ ได้จะขีดโอ้ได้ขีดเดียว เอาแต้มด้วยน้ำด้วย
ทั้งน้ำทั้งแต้ม
จ้ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า รอแป๊บนึง
น้ำปวดเดียว เอาขึ้นมาติดรถไว้ลังเทียแบบ เอ่อเข้าไปเจองานที่มันมีขี้ตุ่มมีหยังก็ได้ล้างได้ใช้ได้กิน ถามว่า มารถผู้เดียวหกบ่หกค่ะ ข้างหลังก็มีแต่ของค่ะ ข้างหน้าค่ะ มีตุ๊กตามีกระเป๋าของกิน ขนม ต้องอยู่ใกล้มือเด้ อันนี้เป็นแบบ แอปเปิลแล้วก็ถุงหมักองุ่นค่ะพี่น้อง นะ ไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วเดินทางต่อค่ะ นี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยโชคโอ้ยคอยบีบซิว เดี๋ยวเราจะลงไปดูอาหารการกินนะคะ
สาเกตนครศิลป์ไปอยู่บ่เมื่อคืนเนี่ย
สิไปร่ำถวายหัวหมูหัวหมาทั้งไหนจ้า
มาไกลค่ะแก่จ้าอำนาจแหม ควรไปรับอยู่ภาคเหนือ
อย่าบอกเรียกงานละอันไก่กูสิซูน
นั่งนี่บ่คะ
มีต่ำอย่างเนี้ยค่ะ
นี่ค่ะเมนู
ต่ำสัวต่ำ
ที่นี่บ่
ที่มาจากถุงยาโย่บ่เพื่อน
กินนี่ก็ได้เด้
เนาะ
ผ่านนั่นอีตามันก็สิซื้อไปกินห้องมันพุ่นล่ะ
เอาก็กินน้ำกันกัน อันนั้นกันก็สิเป็นหยัง
อีก้องอาบน้ำสินอนหยังสิละ ซื้อไปกินห้อง เอาตำป่าเผ็ดหน่อย มึงเอาตำหยัง
เอาแล้วแต่มึงก็สั่งเรื่อย
เอาตำป่าเผ็ดหน่อย
แต่ละกัน
อัน ตำบักถั่วบ่เอื้อย
เราจะมากลัวกันได้อ่ะ
ตำบักถั่ว
เล่นหน่อยคือกันปะคะ
เอาปกติค่ะ ต้มแซ่บบ่ต้มแซ่บซดบ่
เออแล้วแต่มึง
ต้มแซ่บกระดูกหมู มึงจะกูสั่งเด้อชิบหายไว้บอดดิ
เพราะความชิบหายน่ะแหละ แล้วกูเตือนออกมาเพื่อนมึงเมียมึงเงี้ยอยู่เลย
ปลาดุกในใหญ่
ดุกเนาะ
เอาดูกับไก่อัน กับไก่จะเครื่องตูนี่ ตาบน้ำไต
เอามึงเลือกได้ด้วยกูพอของงาน
ตับไต
เอาครึ่งนี้หรือเอาครึ่งแบบนี้
เครื่องนี่มันบ่ค่อยมันเด้เอาเครื่องสิ โอ้โอ้
เฮ้ยสีลองลง
ปีนลงอ่ะ ตลกสาว
โอ้ยเดินทางหาสมองมันไปรับ
อีใดลงรถกับว่าไก่ค่ะไก่แน่
เราไปรับภาคใต้ ไก่ลายผู้ที่ฮอด เอาหาน้ำกินสิวันนี้
หาแล้วกิน
อยู่ใส่อยู่อยู่ไรเอ็ดบ่อยู่ใส่
อยู่ระเบียบจ้าสิมาล่ามือแรงนี่ล่ะ มาแต่อุดร
มาแต่อุดรกันหมดเนี่ย
มีมีต่ำกับมี
ไปซ้ำ
บ่เป็นอย่างเดียวอัน
เราเดินทางไกลมันไง
มันกินแล้วบัดที่นี่มันนั่นมันนอนเลยบ่ได้มันเป็นกรดไหลย้อนกินแล้วเพลียมันอันนี้
พี่จ้างมันลดกินน้ำ ลดความอ้วนเออยังเลิมยังฉ่ำอยู่
สั่งสั่งฮอดต้มแซ่บเด้
<laughs> แสดงว่าร่างหนาก่อน
เอา ย่านหาพ่อดาน
เออใช่เขาเซียวเป็นหมอลำบอก
เออฮะครับมันนั่นเด้เนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเออพ่อพ่อดานพ่อได้เบาได้จ้า
อันแม่หันเด้ออัน แนวปิ้งย่างนานกวางไว้หั่นน่ะ
พี่น้ำแห้งกัน พี่น้ำแห้งสวัสดีครับเราย้ำพอตำรวจ
เนี่ย
มึงอย่าหวัดดีครับเด้อมึงได้ลงไปตรวจเหี่ยวนะจ๊ะ
ตาคนไหนเป่าขึ้นอย่างตัว
เอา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 เถอะ
กินนี่สาม
อันนี้ตำปลาก็จะ ตำปลาก็
ไกลให้ไกลขาดอำเภออย่างไม่อยู่ลึกลับเถอะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอำเภอเพิ่นค่ะมันเกี่ยวกับหัวหน้าเฮารับงานไก่ค่ะ
ผ่านเฮียนกูมาดูดูกูไก่เฮียนมาสวยเอา
นี่ถึงที่พักแล้วค่ะเป็นเวลา เก้า เก้าโมงสามสิบเก้าโอ้แปดโมงสามสิบเก้า อันนี้ห้องพักนะคะสามร้อยห้าสิบป้าป้าหนึ่งดินอยู่ตรงนั้น อันนี้เอ็มออน แล้วก็ตุ๊บตับนะคะ อันนี้ขออนุญาตตากสักครู่นะคะ ผึ่งแดด งานกะหลาย เวลาซักกะบ่มี นี่ค่ะ บริเวณงาน โอ้ บริเวณงานสัตว์ บริเวณที่พักนะคะ ก็โอเคอยู่ สามร้อยห้าสิบ เนี่ย อันนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวจะซักชุดคุณหมอก่อนค่ะ เบิ่ง ห้องข่อยดำเร็วเร็วเพราะว่ามันถือกร่องพื้น นี่เอาไม้แขวนผ้ามานำ เดี๋ยวซักชุดคุณหมอก่อน แล้วค่อยจะอาบน้ำนอน โอเค สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอเวลา ขอตัวพักผ่อนแล้ว